เอกมัยทำเลที่เป็นมากกว่าใจกลางเมือง แต่นี่คือพื้นที่ที่เชื่อมโยงทุกไลฟ์สไตล์ทำไมใครๆถึงต้องการอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟัง นี่คือ Reference เอกมัย ตั้งอยู่ห่างจาก BTS เอกมัยเพียงแค่ 900 เมตร รายล้อมไปด้วยสถานที่ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้ชีวิต เช่น Healthland Donkey Mall โรงพยาบาลชั้นนำ รวมถึงร้านอาหารระดับพรีเมียมอีกเพียบครับ จะเดินไปทองหล่อหรือสุขุมวิทก็ง่ายสำหรับการเดินทางด้วยรถยนต์เนี่ยก็สะดวกสุดๆ เชื่อมต่อสุขุมวิทเพชรบุรี และซอยต่างๆของเอกมัย อยู่ตรงนี้เนี่ยเดินทางไปไหนก็ค่อนข้างง่ายฮะที่สำคัญเนี่ยมีทางด่วนให้เลือกนะครับในวันที่ต้องเร่งรีบครับ มากไปกว่านั้นนะครับที่นี่เนี่ยไลฟ์สไตล์โดดเด่นมากๆร้านอาหารแหล่ง hangout ชื่อดังระดับประเทศ คาเฟ่สุดชิค หรือเวิร์กช็อปเจ๋งๆนะครับที่เติมพลังให้กับชีวิตทำให้ย่านนี้เนี่ยมีความต้องการการเช่าสูงครับทั้งโรงแรมคอนโดมิเนียมที่สำคัญนะครับเป็น demand จากชาวต่างชาติที่มีกำลังซื้อสูงอีกด้วยครับและนี่คือโครงการ Reference เอกมัยที่ออกแบบมาเพื่อสะท้อนตัวตนของคุณ และให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวนะครับเพราะว่ามีพื้นที่สีเขียวตั้งแต่ทางเข้า ห้อง type แรกนะครับเป็น one bedroom ขนาด 34.55 ตารางเมตร ออกแบบดีนะครับพื้นที่ดูกว้างขวาง มีครัวปิดให้ด้วย ตัวห้องน้ำเนี่ยเข้าออกได้ 2 ทางครับ มี walk-in closet นะครับพร้อมเฟอร์นิเจอร์ชิ้นพิเศษจาก North Republic ส่วน type 2ห้องนอนนะครับขนาด 68.26 ตารางเมตร ห้องกว้างแบบสุดๆเลยฮะ แบ่งสัดส่วนครัวปิดได้ด้วย พร้อมทั้งโต๊ะอาหารใหญ่และก็ master bedroom ที่มี bathtub ให้คุณใช้ชีวิตแบบที่คุณฝัน โครงการนี้เนี่ยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ทั้ง rooftop garden infinity pool ออนเซ็นแล้วก็มีบริการเสริมอื่นๆอีกนะครับ Free Move Me Shuttle Service Concierge Service และ Cleaning Package ที่ดูแลคุณตลอดทั้งปีเลยนะครับ Reference เอกมัยดีไซน์ชีวิตในแบบที่คุณเป็น ลงทะเบียนวันนี้นะครับ รับส่วนลดสูงสุดถึง 100,000 บาทครับ